วันนี้พี่อิ่มจะพาทุกคนมาทำสกุชชี่โกโกวาตามคอมเมนต์ของน้องคนนี้กันค่ะกติกาของวันนี้เนี่ยให้น้องๆนะคะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้พี่อิ่มนะ ก่อนที่โกโกวาเนี่ยจะหันมาสบตานะทุกคน <laughs> พี่อิ่มล้อเล่นค่ะ ยังไงขอกำลังใจน้องๆด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ละกันนะ นี่เลยค่ะทุกคน ใครที่อยากดูคลิปวิธีทำเนี่ยพี่อิ่มลงไว้ให้แล้วนะ สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยค่ะโกโกวาเนี่ยแอบวาดยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าพี่วาดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ แต่ออกมาเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่นะ นี่เลยค่ะ ทุกคนว่าหน้าตาเขาเนี่ยหน้าตาแปลกๆไหม พี่มองว่าแปลกๆนะคะ พอเวลาใส่ใยสังเคราะห์แล้วเนี่ยหน้าเขาอูมๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน แต่ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ ยังไงถ้าน้องๆชอบคลิปนี้เนี่ยลองไปทำกันดูนะคะ สกุชชี่โกโกวาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ